หมอนยางพาราที่เหมาะสำหรับเด็กอายุ 2 ขวบขึ้นไปด้วยคุณสมบัติของวัสดุและการออกแบบที่เหมาะสมกับสรีระของเด็กซึ่งให้ความแตกต่างจากหมอนผู้ใหญ่ทั่วไปให้ความรู้สึกที่นิ่มแต่แน่นส่งผลให้การนอนหลับดียิ่งขึ้นเด็กๆสามารถนอนหลับได้อย่างยาวนาน อีกทั้งยังมีรูระบายอากาศ 400 รูที่ช่วยเพิ่มการระบายอากาศและป้องกันการสะสมของแบคทีเรียไรฝุ่นได้อย่างดีเยี่ยมนอกจากนี้ลวดลายและสีสันยังมีความน่ารักสดใสเหมาะกับทุกเพศอีกด้วย CHERISH หมอนรูปทรงผีเสื้อสำหรับเด็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ขวบที่ใช้วัสดุที่มีนวัตกรรม Tempsoft ช่วยระบายความร้อนจากศีรษะและยังมีคุณสมบัติปรับรูปทรงตามสรีระของศีรษะช่วยให้เด็กมีรูปทรงศีรษะที่สวยงามพร้อมกับช่วยส่งเสริมให้มีการเรียนรู้และการจดจำได้มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ปลอกหมอนยังเลือกใช้วัสดุเนื้อผ้ากำมะหยี่ที่ให้ความนุ่มไม่กักฝุ่นช่วยลดโอกาสในการเกิดภูมิแพ้ ทำให้มั่นใจได้ว่าดีต่อสุขภาพของเด็กๆอย่างแน่นอน หมอนเมมโมรี่โฟมที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันกรดไหลย้อนเหมาะสำหรับเด็กทารกจนไปถึง 5 ขวบสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานมาพร้อมการออกแบบรูปทรงของหมอนให้ช่วยหนุนหัวให้สูงขึ้นปรับสรีระร่างกายให้อวัยวะช่องท้องไม่กดช่องอกช่วยให้เด็กหายใจสะดวกยิ่งขึ้น อีกทั้งยังไม่ก่อให้เกิดไรฝุ่นรวมถึงป้องกันแบคทีเรียอีกด้วย นอกจากนี้ปลอกหมอนที่ใช้เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ที่ระบายอากาศได้ดีสามารถถอดนำไปซักได้แต่ไม่สามารถนำหมอนด้านในไปซักได้เพราะจะทำให้เสียรูปทรงและใช้งานได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพ หมอนผ้าฝ้ายใยสังเคราะห์มาพร้อมลวดลายการ์ตูนลิขสิทธิ์ดิสนีย์แท้น่ารักสดใสหลากหลายรูปแบบเป็นที่ชื่นชอบของเด็กทุกเพศ อีกทั้งยังมีเนื้อสัมผัสที่นุ่มสบายผิวและปราศจากสารเคมีตกค้างที่เป็นอันตรายต่อเด็กส่วนด้านในหมอนใช้ใยสังเคราะห์ที่มีคุณภาพรักษารูปทรงหมอนได้เป็นอย่างดี สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานนอกจากนี้ยังง่ายต่อการทำความสะอาดสามารถถอดปลอกหมอนด้านนอกออกมาซักเพื่อสุขอนามัยที่ดีต่อสุขภาพเด็กได้อีกด้วย หมอน Tempsoft ที่มีคุณสมบัติปรับความนุ่มตามอุณหภูมิของศีรษะ อีกทั้งยังช่วยให้ความเย็นและดูดซับความร้อนจากศีรษะด้วยแผ่นเจล เหมาะสำหรับเด็กอายุตั้งแต่ 2 ปีขึ้นไป ทั้งนี้ยังช่วยให้นอนหลับได้อย่างสบายยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยส่งเสริมการสร้างเซลล์สมองให้ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง พร้อมต่อการเรียนรู้และการจดจำสำหรับการดูแลรักษาความสะอาดก็สามารถทำได้อย่างง่ายดาย เพียงถอดปลอกหมอนด้านนอกออกมาซักก็ช่วยลดการสะสมของสิ่งสกปรกได้ หมอนหนุนสำหรับเด็กอายุ 1 ขวบขึ้นไปที่มีการออกแบบลายปลอกหมอนน่ารักโทนสีสบายตา อีกทั้งยังเลือกใช้ผ้าคอตตอนสำหรับปลอกหมอนด้านนอกที่ให้ความอ่อนนุ่มไม่ทำให้เกิดการระเคืองกับผิวเด็กและยังมีคุณสมบัติที่ป้องกันการอับชื้นอีกด้วย ภายในบรรจุด้วยใยสังเคราะห์ที่มีคุณภาพเมื่อนอนแล้วสามารถคืนตัวได้ไม่ยุบแบนจนเสียรูปทำให้ศีรษะเด็กมีรูปทรงที่สวยงาม สามารถใช้งานได้อย่างยาวนาน นอกจากนี้ยังสามารถซักทำความสะอาดด้วยเครื่องซักผ้าได้อีกด้วย สำหรับใครที่กำลังมองหาหมอนเด็ก2 ขวบที่ช่วยรักษารูปศีรษะให้สวยงาม ป้องกันศีรษะแบนหมอนรุ่นนี้ได้ผ่านการวิจัยและพัฒนาให้ช่วยป้องกันปัญหาเหล่านี้ได้ด้วยการออกแบบให้ลดแรงกดทับที่ศีรษะให้ความรู้สึกที่นุ่มสบายช่วยระบายอากาศและความชื้นส่งเสริมให้การไหลเวียนของอากาศดียิ่งขึ้นทำให้เด็กรู้สึกหลับสบายตลอดคืน อีกทั้งปรับสรีระให้กระดูกสันหลังอยู่ในท่าที่เหมาะสม นอกจากนี้ปลอกหมอนยังให้ผิวสัมผัสที่นุ่มและสามารถถอดมาซักทำความสะอาดได้อีกด้วย หมอน SANTAS เหมาะสำหรับเด็กอายุตั้งแต่ 2-5 ปีปลอกหมอนใช้วัสดุเป็นเส้นใยฝ้ายที่ให้ผิวสัมผัสที่นุ่มสบายสามารถถ่ายเทอากาศได้ดีเนื่องจากใช้เส้นใยที่มีรูระบายอากาศมาพร้อมกับคุณสมบัติยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียและเชื้อราสำหรับรูปทรงของหมอนถูกออกแบบมาเพื่อรองรับสรีระศีรษะและต้นคอทำให้รู้สึกสบายขณะนอนหลับ อีกทั้งยังปราศจากสารก่อภูมิแพ้ไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้แก่ร่างกายเด็กๆและยังสามารถนำหมอนไปซักในเครื่องซักผ้าได้อีกด้วย หมอนแอรี่ด้าในบรรจุด้วยฝ้ายโพลีเอสเตอร์แบบละเอียดที่มีคุณภาพสูงออกแบบให้มีขนาดที่ยาวกว่าหมอนทั่วไปทำให้มีพื้นที่ในการนอนมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีคุณสมบัติช่วยระบายอากาศลดอาการหัวแฉะของเด็กได้อีกด้วย นอกจากนี้ปลอกหมอนชั้นนอกยังเป็นผ้าคอตตอนที่ให้สัมผัสที่เนียนนุ่มไม่ทำให้ผิวระคายเคืองมาพร้อมกับลวดลายน่ารักๆเอาใจเด็กๆได้เป็นอย่างดี เหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุตั้งแต่1 ขวบเป็นต้นไป เรียกได้ว่าเป็นหมอนที่ให้ความคุ้มค่าสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานเลยทีเดียว หากเด็กที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้อาจทำให้เจอปัญหาการนอนหลับไม่สบายหรือพักผ่อนไม่เต็มที่การเลือกหมอนที่มีคุณสมบัติป้องกันไรฝุ่นซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการแพ้ก็จะช่วยลดปัญหาและทำให้การนอนของเด็กมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น อีกทั้งยังส่งเสริมพัฒนาการเจริญเติบโตของเด็กได้ดีอีกด้วยซึ่งหมอนรุ่นนี้สามารถป้องกันไรฝุ่นทั้งยังมีขนาดที่เหมาะสมต่อเด็กอายุ 1-3 ขวบและสะดวกต่อการทำความสะอาดด้วยเครื่องซักผ้าและเครื่องอบแห้งอีกด้วย คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเราคุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโออย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด